สวัสดีวันนี้เราจะมารีวิวแท่งไฟเรืองแสง และก็มีลูกอมด้วยลูกอมตา นี่ถ้าเราจะหักเราก็ต้องตรงนี้ มันก็จะเรืองแสง ก็เฉลี่ยอย่างเงี้ยมันก็เรืองแสงแล้วเรามาลองชิมเลย นี่ นี่ เป็นไง นี่ มันเป็นอย่างนี้ ได้สีฟ้ามาทุกอันเลยได้แต่สีฟ้าวันนี้ท่านผู้ชม ได้แต่สีฟ้า เราสั่งร้านที่สุ่มท่านผู้ชม สั่งร้านสุ่มตามอัน แล้วมันก็ได้แต่สีฟ้าแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราก็กิน อ้าวแกะไม่ออกนี่ท่านผู้ชมนี่ท่านผู้ชมแล้วมัน ท่านผู้ชมมันเอาไม่ออกเลย ขนาดแกะแล้วนะนี่ท่านผู้ชม ท่านผู้ชม นี่ท่านผู้ชม นี่ นี่ นะคะ นี่ ท่านผู้ชม เราใส่ตกลงตาเลย สวยไหม อร่อยจริง เคยกินอยู่นะครั้งหนึ่ง มีอันหนึ่งที่หมดอายุด้วยท่านชม บอกให้
ไฟเรืองแสงสีอะไรครับ
เขียว
เขียว
อร่อย อร่อยมากเลย
ทำเรืองแสงให้เพื่อนๆดูหน่อยครับ ว้าว เรืองแสงสีเขียว
อร่อย รส นั่นคือรสบลูเบอร์รี่นะสีเนี้ย มันมีสีเขียวสีอะไรด้วยนะแต่เราได้แต่สีฟ้า อร่อยมาก อร่อย นี่ท่านผู้ชมสำหรับเจ้าตัวนี้อร่อยมาก มันคือลายเป็น monster อย่างนี้ นี่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดไลค์นะบาย